สวัสดีค่ะ หลายๆคนนะคะก็อาจจะเคยเห็นโน้ตที่มีจุดอยู่ข้างๆนะคะ ก็มีสองแบบที่ครูขึ้นไว้นะคะ ก็บางคนอาจจะสงสัยว่า เอ๊ะ แล้วมันมันกดยังไง แล้วต่างกันยังไงนะคะ เพราะว่าตำแหน่งเนี่ยมันไม่เหมือนกัน มันไม่ได้กดเหมือนกันนะคะ ไม่ได้ความหมายเหมือนกัน เดี๋ยวคลิปนี้ครูจะมาบอกค่ะ เราลองมาดูโน้ตที่มีจุดนะคะ อยู่ในแนวตรงก่อน ก็คืออ่ะอย่างที่ครูขึ้นไว้เลยเนี่ย โน้ตมันจะอยู่ในแนวตรงไม่ด้านบนก็ด้านล่างนะคะ อันนี้เนี่ยมันแปลว่าอะไร มันแปลว่าให้เราเล่นเป็นเสียงสั้น คือมัน มีชื่อว่า staccato นะคะ ก็เราจะเล่นสมมติเราเจอเครื่องหมายในอันนี้ทั้งเพลงเลยจะแบบเสียงสั้นหมดเลย อ่ะเราจะเล่นสั้น อ่ะเป็นคอร์ดก็เสียงสั้นนะคะ อ่ะแปลว่าเสียงสั้น ทีนี้ พออีก แบบหนึ่ง ซึ่งจุดอันนี้เนี่ยจะอยู่เยื้องๆโน้ตนะคะ เห็นไหมคะ ก็ ที่ ลงในในโน้ตนะคะ อันนี้เนี่ยมันจะหมายถึงค่าจังหวะของโน้ต คือถ้ามันอยู่ ตรงเป็นปัจจุดตรง ที่โน้ตตัวขาวอย่างเงี้ยค่ะ มันจะหมายถึง มีจังหวะสามจังหวะนะคะ ก็คือมีค่า สามจังหวะ แต่ว่าถ้าเกิดอยู่ตรงตัวดำเนี่ยตรงนี้คือจะมีค่าจังหวะครึ่ง อันนี้อาจจะงงนิดนึง เดี๋ยวจะขยายความหน่อย ก็คืออ่า มันเหมือนจุดอันนี้มันแทนครึ่งหนึ่งของ ค่าโน้ตตัวนั้น อย่างตัวดำมีค่าหนึ่งจังหวะใช่ไหมคะ พอเพิ่มจุดไปเนี่ยมันจะเพิ่มอีกครึ่งหนึ่งของตัวดำก็คือเหมือนคาเบตหนึ่งชั้น ก็จะเป็นจังหวะครึ่ง อ่ะอันนี้นะคะ ส่วนตัวขาวเนี่ยมันมีค่าสองจังหวะ แล้วก็ครึ่งหนึ่งของมันคือตัวดำใช่ไหมคะ ตัวจุดเนี่ยก็เทียบเหมือนแบบเป็นตัวดำหนึ่งตัวเพิ่มขึ้นมา ก็แบบกลายเป็นตัวขาวเนี่ยมีสามจังหวะ เวลาเล่นก็จะกดค้างนะคะ หนึ่ง สอง สาม อย่างเงี้ยนะคะ อ่ะแล้วก็ เอ่อมันเนี่ยอันนี้ใช้ไอเดียอย่างเงี้ยทุกกับทุกโน้ตเลยนะคะ ก็คือเอ่อจุดเนี่ยคือครึ่งหนึ่งของโน้ตตัวนั้น แล้วก็เอ่อเพิ่มเพิ่มจังหวะขึ้นมานะคะ ค่ะ ตอนนี้ทุกคนก็รู้แล้วนะคะว่าถ้าโน้ตที่มีจุดอยู่ข้างๆ หรือว่าอยู่แนวตรงเนี่ยมัน ไม่ได้มีความหมายเหมือนกันนะคะ มันคนละอย่างกันเลยนะคะ พอเอ่อจุดอยู่แนวตรงเนี่ยมันหมายถึงเสียงสั้น หรือว่ามันเรียกว่า staccato นะคะ ส่วนที่เป็นจุดที่อยู่เยื้องๆเนี่ยของโน้ตเนี่ยก็คือบอกมันเป็นบอกค่าของโน้ตนะคะ ก็ ถ้าใครยังไม่ได้ติดตามนะคะ สามารถกดติดตามใน YouTube แล้วก็ Facebook Fanpage ได้นะคะ เพื่อไม่ให้พลาดคลิปสอนดนตรีใหม่ๆนะคะ แล้วก็ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะคะ เป็นกำลังใจให้ครูด้วยนะคะ